เดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้อง เรดตัวนี้ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะ เขากลัวมากๆเลยนะ อายุ1 เดือน จาก My Happiness คุณฤทัย ให้น้องออกยังไง ให้น้อง ออกมายังไงไม่ให้กลัว อ่ะ นี่ เข้ามานี่นะ จะได้หลบ เข้ามานี่โอ้ เข้าแล้วหลบไปแล้ว เดี๋ยวก็จะให้อยู่เงียบๆแล้วก็ จะมาดูอีกทีนึงเนาะ ตรงนี้มีทิโมธี เตรียมไว้แล้ว